มารถใช้สเต็มเซลล์เพื่อจะจัดการกับปัญหาความเสื่อมของร่างกายได้มากมายเลยนะครับ จนกระทั่งเราแปลกใจอ่ะนะและนั่นคือสาเหตุที่เราเริ่มสงสัยว่ามังคุดเสริมฤทธิ์ของเราสร้างสเต็มเซลล์เรามาดูคนที่เป็นห้าอาการในเวลาเดียวกัน เราใช้เวลาใช้เวลาแค่เจ็ดวันนะครับขอขอวิดีโอของคุณพี่สรวยครับ
เป็นโรคประจำตัวเบาหวานไขมันความดันมาหลายปีอยู่ๆก็เส้นสมองตีบทีนี้เราก็อยู่แบบเสี่ยงๆอ่ะอยู่ๆมันก็เป็นกระดูกทรุดกลางคืนมันก็จะปวดจากขานี่มาถึงถึงเอวเป็นทั้งสองข้างเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่ยังยังไม่หลับเลยค่ะไม่มีแรง เห็นผลเลยค่ะนี่เรื่องจริงเลยเช้าขึ้นมาเออเราทำไมตัวเบาจังเลยโล่งโปร่งก็พอเดินได้เข้าห้องนงห้องน้ำได้สบายก็กินไปเรื่อยๆถึงอาทิตย์หนึ่งทีนี้ก็ไปสวดมนต์คนที่เขาเคยเห็นเราอ่ะบอกอ้าวสวยไปทำอะไรมาสวยผิวพรรณดีจังเลยตอนนี้ไม่ต้องนวดแล้วค่ะมันไม่ตึงแล้วอ่ะพอนอนหลับนี่ปุ๋ยไปเลยจนลืมเลยค่ะ ที่ปวดตรงนี้แล้วก็ตรงเนี้ย ลืมไปเลย หลังจากแก้ปวดน่ะคุณหมอไม่เอาแล้วนะยาแก้ปวด <laughs> เอาไปให้คนอื่นเขาเหมือนก็เรามีชีวิตขึ้นมาดีขึ้นเยอะเลยอะไรอย่างนี้ค่ะใครดูคลิปนี้ก็กินตัวนี้แล้วกันมั่นใจได้เชื่อเถอะเราไม่หลอกลวงกันอยากให้คนอื่นอ่ะแข็งแรงเหมือนเราหายเหมือนเรา
คุณพี่ฉลวยมีทั้งหมดห้าอาการนะครับ แล้วก็ใช้อยู่แค่เจ็ดวัน อาการดีขึ้นหมดเลย มันจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากว่าสเต็มเซลล์ที่เรากระตุ้นขึ้นมาเนี่ย เป็นพวก mesenchymal stem cell เนี่ยนะครับมันเดินทางไปทั่วร่างกายนะครับนี่คือนี่คือลักษณะของสเต็มเซลล์ สร้างขึ้นมาแล้วหน้าที่ของมันคือไปแทนเซลล์ที่สึกหรอไปซ่อมสร้างส่วนที่สึกหรอ มันออกจากไขกระดูกแล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเดินทางไปทุกส่วนของร่างกายตรงไหนที่มีอาการสึกหรออยู่นั้นมีความผิดปกติมีความเสื่อมอยู่นั้น จะมีกลไกในการทำเรียกสเต็มเซลล์เข้าไปนะเรียกว่าศัพท์เขาเรียกว่า homing of stem cell คือเชิญเข้ามาแล้วก็เข้าไปตรงนั้นสเต็มเซลล์ก็ทำหน้าที่ซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมตรงนั้น แล้วมันเข้าไปได้ในทุกๆส่วนของร่างกายเพราะฉะนั้นแม้ว่ามันจะมีความเสื่อมหลายๆแห่งในเวลาเดียวกันก็สามารถจัดการกับปัญหาได้นะครับอย่างกรณีของคุณพี่สรวยเป็นต้น